เขตพื้นที่คือคุณจำลองกิติลาโภ รับการ ร่วมมือจากอปพร หน่วยรักษาความปลอดภัยในเขตพื้นที่ของรัฐภูมิที่สำคัญอย่างยิ่งครับ พวกเราทุกคนณที่นี้ ทั้ง ผู้บังคับบัญชาลูกเสือทั้งลูกเสือเนตรนารี ได้ปฏิบัติตนเยี่ยงผู้ซึ่งมีเครื่องแบบเยี่ยงผู้สวมเครื่องแบบพระราชทาน เยี่ยงผู้มีระเบียบวินัยในตน ได้เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้น อย่างไรก็ดี ค่ายพักแรมครั้งนี้การอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติดครั้งนี้ ไม่ได้จบลงแค่ ปิดค่าย ปิดการอบรม แต่มีกิจกรรมต่อเนื่องที่พี่น้องลูกเสือเนตรนารีจะต้องไป ดำเนินการที่กองลูกเสือที่โรงเรียนของพวกเรา ทั้งนี้เพื่อดูแลพี่น้องลูกเสือทั้งโรงเรียน รวมทั้งชุมชนรอบโรงเรียน ให้อยู่รอดปลอดภัย ปลอดจากยาเสพติดให้จงได้ทางเขตพื้นที่มุ่งหวังที่จะเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า ฝาก ทุกคน เป็นพลังสำคัญในการต้านภัยยาเสพติดฝากพลังทุกคนรักตัวเองรักเพื่อนรักพวกรักพ้องรักพ่อแม่ นำตัวของตัวเองให้ห่างไกลจากยาเสพติดให้จงได้ ขอขอบพระคุณผู้มีส่วนสนับสนุนให้การจัดกิจกรรมการอบรมและค่ายพักแรมครั้งนี้สำเร็จลุล่วงลงด้วยดีทุกประการ และโอกาสสุดท้าย ทุกคนจะต้องเดินทางกลับบ้านสู่อ้อมอกอ้อมกอดของพ่อแม่สู่ครอบครัว ขอแสดงให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เห็นว่า สองคืนสามวันที่เราจากอ้อมอกอ้อมกอดของพ่อแม่มาจากโรงเรียนจากสถานศึกษามา เรามาพัฒนาตนพัฒนาตัวแสดงให้เขาเห็นว่าเราเป็นผู้พัฒนาแล้ว ขอบารมีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์อัลเลาะห์ ข้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองดูแลให้พี่น้องลูกเสือทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเป็นกำลังสำคัญของโรงเรียนและของประเทศชาติสืบไป ขออนุญาตปิด การอบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติดและบูรณาการค่ายพักแรมของลูกเสือขยายโอกาส ทางการศึกษา ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ของเขตพื้นที่การศึกษาสงขลาประถมศึกษาสงขลาเขตสองประจำปี ห้าเจ็ดณบัดนี้ขอทุกคนโชคดีเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพสวัสดีครับ
กองตรง มนตยาวุธ เรียบอาวุธ ระเบียบพัก นะคะเดี๋ยว จะสั่งตรง เพื่อนักเรียนสวดมนต์ นะคะกล่าวดูอา แล้วก็ ชักตรงลง อาจจะนิ่งชักตรงลงเป็นการปิด ตรง ตรง ถอดหมวก ไทยพุทธนำสวดมนต์ค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
จัดมา เออ
ลอง
ทำเลยนะ
ใต้หลุดเราใต้อย่างคือ
สุปฏิปันโน
ลงเม็ดเหลว
ลองเก็บเป็นโอเลย
ภะคะวะโต
เอ๊ะ
เก็บเป็นโอ
สาวกสังโฆ
ไม่เก็บที่ไว้รถ
เก็บนะ เป็นก่อยต้องมาพวกมังก่อนนะ
สังฆังนามามิ
เนี่ยมี
อ่า
เชิญตัวแทนกล่าวดูอาค่ะ
เสร็จเสร็จเหลวเก็บได้ด้วย
อย่างเลย จับเลยจับเลยเลยผมว่าว่าตัดต่ออีกที
ที่ไม่มีอะไรดี พอมันเงียบอยู่
ได้ไปเลยได้ไปเลยได้ตลอดเลย ได้ตลอดเลย เจ๊ อาจารย์ มังลำโพง ผมมันจาง เรื่องว่ามันมันตามเส้นตามเส้น